ล้องก่อนนานามอสขึ้นมาแล้ว
คลิปขึ้นแล้วแต่ยังไม่เริ่มไง
เห็นนะ มายังอ่ะ
มันแจงขึ้นเร็วๆใช่
นี่มานั่นนะดะพิมพ์ว่ามาไหมเมื่อกี้ มาแล้ว มายังอ่ะไลน์ขึ้นยังฮัลโหล
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะ
เนี่ยมันแจ้งเตือนแล้วเหรอ แต่ไหลหมุนติ้วเหรอ
เดี๋ยวนะ
เอาขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วเอ้า
โอเค
โอเคมาเสียงชัดนะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ โอเค ทับแชทสดนะโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับพี่เอจาก
สปอนเซอร์
Acapital อีกแล้ววันนี้นะครับเราจะไลฟ์สดกันบ้างนะปกติก็ไลฟ์สดกันบ่อย
unbox
<laughs> ทำไมครับโอเคก็เป็นชุดใหม่นะครับเรียกได้ว่าเราหลังเขาแล้วนะเพราะว่าเขาเนี่ยเข้าไปตั้งแต่2วันที่แล้วนะฮะเราก็จะมีเพิ่งมาเปิดได้นะครับเพราะ
อืม เพิ่งมาเปิดใช่
เพิ่งจะได้กลับมาจากวันหยุดก็เป็นชุด
มาช้าแต่มา
Buddy Fight SSP ชุดปลุกผี
บุกผี <laughs> ภาค
นะครับ
X
เรียกได้ว่าก็เปิดแค่นี้ละกันนะเพราะว่าคิดว่ามันหาของเก่าจัดยากนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเปิดอ่าน skill กันคร่าวๆกล่องเดียวนะที่เหลือเดี๋ยวเรามารอลุ้นหลังกล่องพร้อมกันนะครับ นะ โอเคก็ ชุดนี้ก็135 บาทนะครับหาซื้อได้ นะตอนนี้ก็เข้าหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องนึงก่อนเดี๋ยวหลังกล่องมาลุ้นพร้อมกัน
อืม
นะ ใครที่มีคำถามอะไรก็ ถามได้เลยนะจะได้เคลียร์กันในทีเดียว นะครับ โอเค ก็ น้อยนะน้อยกล่องนี้น้อยน้อยมาก
น้อยน้อยมันดูบางนี่ดูดิปกติมันจะอัดแน่นกล่องนะนี่ไม่แน่น
เห็นแวบๆขอบบูชา <laughs> ขอบมาทองเลย
เหลืองอ๋อยเลยใช่ไหม
มาเรายังไม่ได้ดูคนดูนี่เรายังไม่ได้ดูนะครับนะโอเค
เนี่ยละ
เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะตอนนี้อยู่ที่ร้านสุภาพบุรุษนะครับนะใครสนใจก็ทักเพจไปได้นะครับนะก็มีขายทุกอย่างสักกระเบือเรือรบนะฮะ
อืม สักเวียนเลยต้องเหี้ย
โอเค มาเรามาดูกันทีละใบเลยนะครับกับใบแรกนะจักรพรรดิสายฟ้าจอมพิชิตบาวบัตดาโกรอยัลอีกแล้วนะครับเอาลืมบอกตอนนี้อยู่กับคุณต้นแล้วก็คุณกันนะก็เป็นหนึ่งในทีมงานเหมือนกัน
ไอ้หนำ ไอ้หนำ
นะครับไอ้หนำนั่นเองนะคอคอก็คือนำกองทัพจากบนสนามเราลง drop แล้วก็จ่าย2 gauge นะครับก็คอคอมันก็ง่ายนะในการเอาลงนะคอคอโคตรเท่เลยนำลงด้วย
ง่ายง่ายง่าย ดีกว่ายูบี
skill แบบโดกาซิวุฒอะนำลงใช่ไหมติด soulguard ได้นะครับจ่าย2 gauge เท่านั้นแล้วก็จะสามารถ
เออ
call คนนี้ได้นะ เป็น skill คือระหว่าง turn ของเรานะการ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ก็คือไม่แตกความสามารถของมันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ถูก rest ด้วยนะเพิ่มขึ้นมาแต่ก็ยังเด้งขึ้นมือได้อยู่ดี
อืม ร่างใหญ่มันก็ไม่ถูกเลยนะฮะ
อย่างนี้เองนะครับมี overthrow นะรู้สึกว่ากล่องนี้มันจะ overthrow กันเยอะแยะมากมายเลยนะ
จริง
มันจะเคลื่อนกันไปไหนนะเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราทิ้งการ์ดจากบนมือของเรา1ใบนะ call monster กองทัพจักรพรรดิ จากกอง
ตัวใจคอ
1ใบโดยจ่าย cost นะ
แล้วก็สับกองการ์ด
สับกองจากนั้น ระหว่างเกมนี้นะการ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับบวก 10,000 1 cri ก็คือบวกอ
จนจบเกม
ตัวใหม่ลงมานะเพราะมันขึ้นว่าจบเกมนะครับนะ
ก็บวก
ก็
มีเพนมี triple โคตรเก่งไง
เรียกว่าต้องใช้อะนะเพราะว่าพี่ไปเห็น list ยุ่นมาแล้วก็เขาก็ใช้ยาว
ใช้ยา
นะครับใบนี้นะบัตนี่ต้องใช้แน่นอน สุดยอดการปะทะบัตเอ็กกาโอนะครับคุณก็เปิดด้วยสิคุณก็ช่วยผม
อ้าวต้องเปิดด้วยเหรอโอเค
คุณกินแรงผมข้าวปลายังไม่กินเลยเนี่ยโหล นะนำ monster จากอะไรนะ
หลังกล่องก็ไปกองงูนอ่ะ
ก่อนกองก็มากองนี้ก่อนก็ได้
ดีดี
ก็จะจากกองการ์ดเราไม่เกิน3ใบลงช่อง drop นะแล้วสับกองก็คือได้เพิ่ม world นะอย่างที่เราเคยพูดกันไปนะครับเพิ่ม world นะครับจากนั้นถ้าในช่อง drop ของเรามีการ์ดที่มีชื่อ world ต่างกัน5 ใบหรือมากกว่าก็ได้2
อย่าเพิ่งดูหลังกล่องนี้
gauge 2 life จากนั้นถ้ามี7ก็ได้2จั่วนะ เรียกได้ว่ามันถมหลุมนะครับถมหลุมเราเพื่อให้ได้ world ครบแต่อย่างที่พูดก็คือว่ามันก็อาจจะทำให้มันเอาเองได้ ด้วยในระดับหนึ่งนะ
อ่ะความไว้ก่อนลุ้น
ไลเทเนี่ยถ้าเกิดจัดสายฟาร์มรับรองว่ามีสิทธิ์เอาอย่างสุดเลยพูดเลยนะครับเพราะว่าฟาร์มกันกระหน่ำมาก
ใช่แล้ว
นะ
สอนไม่ให้ค่อยสอนแล้วกัน
โอเคมังกรฟ้าทมิฬแห่งวันอะไรวังวนกลับข้างอบิเกลทำไมต้องกลับข้างครับ
ไม่รู้ดิ
น่านสินะ
บอกเลยมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
โอ้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
นะ
เห็นเม
ทำลายื่
อกี้เห็นแบบ
ว่าโอเคทำลายการ์ดบนสนามเรา1ใบและนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ soul นะก็คือ มันมี text soulguard ในคอและเพราะงั้นมันโดนยิงแบบประหลาดไม่ได้
โฆษณาปะ หรือว่าหลังกล่อง โอเค
โอเคนะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลายการ์ดบนสนามนะง่ายมากครับลงง่ายแถมเทคดี
เด็กดีใช่
บอกเลยว่ายาวยันท้ายอาบิเกลดำ
ถ่ายภาคอ่ะเออจริง
นะครับใครที่เล่นอาบิเกลขาวก็ยินดีด้วย
<laughs> ใช้ไม่ได้โอ้ดู
ครับ นะโอเคก็มี overthrow นะในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายนะนำมังกรดำที่มีเซตจากช่อง drop 1ใบนะครับไปเรียง
ไว้ใต้กอง
และจ่าย gauge เดียวแล้วก็การ์ดทุกใบในสนามคู่แข่งนะได้รับหน้าหลังลบ 5,000 แล้วก็ลบคีย์หนึ่ง
ลบ จนจบเกมโคตรโกง
จนจบเกมนะเดี๋ยวนี้มันมาอะไรกันแล้วนี่ แย่จริงๆนะการ์ดมันเริ่มเกิน limit ไปแล้วนะครับนี่ก็อาโทล่านะ มังกรผลึกฟ้าอัศนีอาโดอาโทล่านะครับเรียกว่าเป็นอาโทล่าร่างใหม่อีกแล้วนะที่คิดว่าน่าจะ call ง่ายกว่าเดิมจ่าย3 gauge แล้วได้2 soul โอ้ดี
อืมดี
มี 2 soul
นี่หายไปใบหนึ่งอะ
นะครับ ไป หลบติดหรือเปล่าติดอยู่ไหนวะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดทับอยู่นี่มีซี
ทับอยู่โอเค โอเคอ่ะมันบอกการนี้ไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถพลังชีวิตไม่ได้รับความเสียหายนะก็คือ ยิง life เขาไม่ได้นะครับแต่ เราโดน Shadow Drive ได้อยู่ดีนะครับนะ
ใช่ไง <laughs> อีกแล้ว
เราก็ยังคงโดน Shadow Drive ได้อยู่ดีนะครับนะมันก็จะเป็น anti ไปนะมี Overthrow นะในระหว่าง turn ของคู่แข่งจ่าย2 life นะครับ call monster ที่มีอาวาอาโทล่านะจาก drop 1ใบนะ ทับการ์ดนี้โดยจ่ายของ cost ก็เท่ากับว่ามันก็จะได้เทคตัวนี้ก็ตราบใดที่ตัวนี้มี soul เท่าไหร่มันก็จะไม่หายเพราะว่ามัน call ทับ
อืม
นะครับเหมือนแบบเดียวกับแจ็คไนท์เลยนะ call ทับมันจะเป็นคำที่น่ากลัวมากเพราะว่าใบเก่าเนี่ยจะยังอยู่
เออใช่
นะครับนะมันก็จะทำให้ soul เป็นตึก และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะยกเลิกคัน call ตอนที่อีกฝ่าย call ทับ
แล้วก็หายหมดเลย
<laughs> แล้วก็ไปทั้งสนามนะครับโอ้พูดอะไรลงไปเนี่ยนะแย่จริงตัวนี้ก็เป็นมังกรเทพจากกลทะลวงฟ้า
แย่จัง
Chaos Bus นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เคยพูดกันไปแล้วในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะว่า
เก่ง
มันโกงนะครับแต่ต้องมาดูนะ ว่าจะจัดยังไงนะ นี่ก็เป็นดาบราชันผู้กล้าเทพจักรกลนะครับ เลวาทินนะ ตัวนี้ก็สี่คลิหน่อๆนะ คอร์สลดตามมอนถ้าจะไม่ผิดนะ จะไปกันเร็วๆนะทุกคนนะ
ตาม
คุยกันแค่ใบสำคัญนะ เพราะว่าเราก็จะมาลุ้นหลังกล่องกันนะ ผู้ชี้นำทางแห่ง Chaos Gear God เวอร์ชัน Zero นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งนะ จ่าย3 gauge นะครับ จ่ายแพงมากนะฮะ เมื่อเริ่ม Attack Phase ทั้ง 2 ฝ่ายนะ call Chaos size 3หรือต่ำกว่าจากมือ หรือจากช่อง drop เราไม่เกิน1ใบโดยไม่ต้องจ่าย call นะ ก็ call ฟรี นะครับ Chaos มี Chaos Drain นะก็รู้กันอยู่แล้วนะ ก็คือทำลาย 3 ตัวอื่นเพื่อตัวเองอยู่ต่อนะ มี Overkill Reboot ด้วย ในระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่งทิ้งการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบก็ยกเลิกการโจมตีนั้น หากคู่แข่งทำการ4หรือมากกว่าก็จบ turn นั้นทันที ขออนุญาตเช็คสัญญาณนิดนึงนะ พอดี เปิดไลฟ์มาแบบห้วนๆนะทุกคน
<laughs>
เปิดไลฟ์แบบห้วนๆนะ ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง
หาคนลงอีบูกิครับ
อะไรนะ
ด่วน
ขายกันตรงนี้นะครับผม
ใช่แล้ว
นะ ใครอยากลงในอาทูล่าก็ว่างอยู่นะ ใครอยากลงก็มาเลย นะ ทำไมของเสริมดาบมันอ่อนจังอ่ะพี่ เหมือนเอามาแค่ตีแม็กดากอนน่ะ โอ้
ไม่อ่อนนะ
คือจริงๆ คือน้องบอกว่าตีแม็กใช่ไหม แต่พี่มองว่าถ้า
เอ้ยพี่วะ
ฮะ อะไรถ้าเกิดว่าตีตัวกลางว่างเนี่ยสีคีค่อนข้างแรงนะครับ ตัวนี้ นะ บอกเลยแรงแรงจ้าเลย นะ โอเค เดี๋ยวเช็คสัญญาณนิดนึงเจอรถเปิดไหมลำโพง เอาไปกันก่อนไปกันต่อนะ คนนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ดีนะครับนะสุดยอดการปะทะเกียร์ก็อด แอนด์วิสตอมนะจ่าย gauge หนึ่งก็เลือกอย่างหนึ่งนะ เลือก Chaos บนสนามเราหนึ่งใบจึงจบ turn นี้ power คริของการนี้ไม่สามารถถูกลดลงได้นะ แล้วก็ call monster Chaos จากช่อง drop หนึ่งใบนะ ก็ เป็นการ์ดที่ป่วนเกมดีมากใบนี้นะครับ แต่ดำนี้ก็เอามาน่าจะเล่น combo 3 buddy นะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะจัดยังไงนะ ตัวดำนี้นะครับนะอันนี้ก็รีมา ซาเฟียรีมาแล้วรีมาอีกนะครับนะนายเชิญก็มีตัวนี้ นะดาบจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรบัตเอ็ก บังเกอร์นะชัดเจนมากว่าต้องเล่นกับ คู่พวกนี้แน่นอนนะครับ ตัวบัตแล้วก็พวกนี้นะ มันบอกว่าจ่าย2เลือดเท่านั้นนะครับ สวมนะครับ มันบอกการ์ดนี้บนสนามไม่ถูกโจมตี โดยความสามารถของการคู่แข่ง และไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการคู่แข่งนะ คือเก่งนะ ถ้าสำหรับไลเทที่มันไม่ค่อยมีขารับนะแล้วก็บอกว่าหากเรามีบัตอยู่ในสนามนะไซส์ของการ์ดที่มีคำว่าดำและบาวลดลง2ก็เท่ากับมันจะกลายเป็นไซส์0นะครับ เห็นไหมนี่2 2นะ
เรียกไอ้
หนูมาตา
มันจะกลายเป็นไซส์0นะโอเคอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็ ในระหว่าง turn นี้นะถ้าเราใช้ overturn หรือว่า overthrow ไปแล้วนะ
เมื่อวาน
การนี้ได้ triple
เจอกันไหมเมื่อวานเจอกันไหมไม่เจอใช่ไหม
ได้ triple นะแล้วก็นี่ครับ
มาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่นนท์
ใบนี้ครับทุกคน ใบนี้ครับโล่สุดโกงนะครับ
คู่หูตัวเอง
Dragon Shield โล่แห่งจอมพิชิตใบนี้นะมันบอกว่า
ทำอะไรได้
มาละ
รายได้เมื่อฝ่ายโจมตีใน turn เราแล้วไม่มีกลางเปิดกลาง ยกเลิกตี
อ๋อ
หากเกมนี้เรา overturn หรือ overthrow ไปแล้วนะครับ จนจบ turn นี้ความเสียหายที่เราได้รับลดลงเหลือ1หน่วย
อืม
โอ้โห
ก็
ลดลง
คือถ้าอีกฝ่ายแบบพับสนามบุกเต็มที่แล้วเราปาโล่นี้ใบเดียวคือรับแค่1
ใช่แล้ว
ใช่
โคตรโกง
มันโกงยังวะ
<laughs> นั่นแหละครับ
มันเหมือนเป็น anti-barrier ยังไง
ใช่ถูกต้องมันโคตร anti barrier เลยนะเรียกว่าคือไลเทขารับมันไม่เก่งอ่ะ
อืมพอใบนี้มาก็ดูดีอะ
แต่ทำมาได้ใบนี้มามันทำให้ไลเทเนี่ยเหมือน comeback
แล้วคู่แข่งก็บอกห้ามลด
นะครับ ใช่อ่ะฮะอะไรนะ <laughs> จบเรียบร้อยมันบอกว่าเลยนะความเสียหายที่เราได้รับลดลงโอเคถ้าบอกเจอห้ามลดก็จบไปนะฮะจบไปแน่นอน
<laughs> แล้วคู่แข่งก็บอกห้ามลด
นะครับและเอคิโอเต้ใบนี้นะฮะ ก็น่าสงสารนิดนึงนะเพราะว่าเขามาบ่อยแต่ว่าเขาค่อนข้างจะ
ดี
เอาจบดีนะ
ดีตัวนี้ดี
เมื่ออัศวินที่แล้วคุณจัดไหมล่ะ
ไม่เล่น <laughs> หาคนลง
จบนั่นไงล่ะเมื่ออัศวินที่มีการนี่ใน soul ก็ได้รับ double นะ
ก็
แล้วก็มี overturn ก็ในระหว่าง turn ของเราทิ้งอัศวินจากบนมือเราหนึ่งใบ นำ item ก็คือนำ item มาสวมหรือเปล่า
สองใบโดยไม่ต้องจ่ายคอร์ส
สวมเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ก็คือทิ้ง cost มันก็คือทิ้งมือหนึ่งใบสวม item ฟรีสองใบนะครับมัน
ก้อย
เล่นดาบคู่อยู่แล้วนะอันนี้
ดาบคู่ใช่
นะแล้วก็ซัสกินะครับตัวใหม่ตัวนี้นะครับนะจะเอาไปเล่นใส่เรือรบก็ได้หรือจะเอามาใส่
ไรทีก็ดี
ไดเทก็ได้นะครับนะคนนี้ ข้อจุดเด่นมันก็คือว่านำ monster จากช่อง drop ของเราไม่เกิน2ใบนะเข้าสู่ soul แล้วก็เมื่อจบ turn นี้ นำ monster คอทูเปอร์หรือกองทัพจากวัดสายฟ้าบนสนามเราไม่เกิน3ใบเข้าสู่ soul counter นะก็ ในระหว่าง Attack Phase ทั้ง2ฝ่ายก็สามารถเอาเข้าได้ใช่ไหม ก็ถือว่าเก่งนะการนี้ไม่เกิน1ใบโดยจาก call ได้นะ
ก็สมเป็นเรือรบดี
ก็ถือ ใช่ส่งไปเรือรบนะครับก็เอาบุกยาเล็กๆกลับเข้าแล้วก็เอาออกไป
เออเข้าใจ
เอาออกไปเอาออกไปตี
ใช่
คอนเซปต์กันดั้ม
ใช่ concept กันดั้มนะครับ
กันดำอีกแล้ว
มามังกรดาราอัศนีนะเห็นไหมดาราอัศนีแจ็คไนท์
ไม่ยาก
overkill นะครับเป็นตัวมี
โอเวอร์ลอด
overkill และมี overturn ในตัวนั่นเอง <laughs> ชื่อมันชัดเจนวางทับนะเห็นไหมคอวางทับนี่น่ากลัวมากวางทับ1ใบและจ่าย gauge เดียว gauge เดียวเท่านั้น
เกียร์เดียวโคตรถูกเลย
นะครับตัวนี้เป็นตัวเหมือนเรียกว่าเป็นตัวแรกที่เบเคยพูดไปแล้วว่ามันควรจะเป็นตัวแรกนะครับมันบอกว่า หากการนี้อยู่บนสนามหรือใน soul ของทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทิ้งโดยความสามารถของการคู่แข่งคือเก่งมาก
เก่งเก่ง
นะครับแล้วก็มี overturn คือในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายทิ้งการ์ดจากบนมือของเรา นะทิ้งการ์ดจากมือแล้ว call ที่มีคำว่าแจ็คไนท์จากในกอง call ทับโดยไม่ต้องจ่าย cost นี่คือ
ดี
ตัวแรกที่ตั้งกันหลุดก็ได้เลย
โคตรถูกเลย
overturn
โอ้ย
ได้แล้วแต่ไม่คือมันก็ต้องแลกมาด้วยการที่เราจะใช้ตัดการ์ดไม่ได้
จะเล่น เออใช่
นึกออกไหมมันจะใช้ตัดการ์ดไม่ได้นะครับนะ
ไอตัวนี้โคตรเก่งไงซาเฟีย
อันนี้ ซาเฟียนี่ก็เคยพูดไปแล้วนะของเคียอนนะแต่นี่ไงทุกคนนี่คือ
ตัวที่น่าเกลียด
โคตร bug นะครับนะ ศักดิ์ศรีของทหารรับจ้างดาโกเลมนะครับเขามีศักดิ์ศรีด้วยนะฮะเขาไม่สักขาวดำ
อืม ออกฟอยล์มาแค่รอบเดียวแล้วก็ไม่ออกเลย
ใช่เฮ้ยคุณหมิ่นความสามารถเขามันบอกว่าเดี๋ยวคอก่อนนะมันบอกวิธีการคอคือนำการ์ดจากดอกหนึ่งใบเข้าสู่ soul จ่าย gauge เดียว gauge เดียวเท่านั้น
ใช่แล้ว
ดูเอทุกใบบวกหนึ่งคีนะครับติดเผามันอะบวกคีหนึ่งหมดนะ
ก็ตัวเองก็บวกอ่ะสี่
ใช่แล้วก็เมื่อดาโกเลมบนสนามเราถูกทำลายได้2 life หลังจากนั้นได้1จั่วแล้วก็งัดนะครับ
งั้นตัวนี้
ถ้าแต่มันมี soulguard เท่ากับมันตายได้อีกใบอื่นก็ถ้าใบอื่นตายมันก็เท่ากับมันก็ได้จั่ว
ตัวเองตายก็ได้อ่ะ
ใช่นะแล้วก็จะมี bug นะฮะเดี๋ยวเราจะรอดู
โคตรกู
bug นะครับว่าเล่นยังไง
ใช่แล้ว
นะ
อ๋ออย่างนี้ก็โดนแก้ทีกันดิ
มันจะปึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยมันก็ลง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 ไม่ตายอ่ะ
ก็สองทีฮะสองตัว
นะ ความอะไรนะความเปรมปรีอันหอมหวานเคออสเอลชิอัสนะครับเอลชิลิอัสคนนี้นะครับก็โรคร้ายอีกแล้วคนนี้
เอลจี
win condition พิเศษเหมือนเดิมนะครับว่า
คอมแฟก
เล่นกับ item ใช่ไหมสมุดถ้าสมุดครบกี่
แปด
8ก็จะไล่ World Pandemic แล้วก็ติดโควิดกันหมด
ใช่ตายหงทั้งหมด
ใช่ตายกันหมดนะครับเราจะคว่ำ flag ฝ่ายตรงข้ามเท่ากับการ์ดที่มีคุณลักษณะใน flag นั้นจะใช้ไม่ได้
อืม
คือการ์ดเปล่าบนมือ
ยกเว้นโอมิลอดกับการที่ใส่ได้ทุกแฟก
น่าแหละ นะครับนะอ่ะมาข้อคือนำโรคร้ายจากช่อง drop นำโรคร้ายจากช่อง drop โอเคไม่ต้องเวทก็ได้นะไม่เกิน2ใบเข้าสู่ soul นี้ก็จ่าย2 gauge นะครับ item ถ้ามี soul 3ก็ไซส์ของการนี้ลดลง 3ก็จะกลายเป็นไซส์0ด้วยนะแล้วก็เมื่อเราไล่เวทก็
ใส่ลดลงสาม
เมื่อเราไล่การ์ดเวทโรคร้ายที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul ก็อะไรวะ
ถ้าไล่เวทในโซได้อะ
ไล่เวทใน soul โดยไม่ต้องจ่าย
โดยจ่ายไล่เวทในโซได้
โดยจ่าย มี double นะมี soulguard ก็ ตัวเก่ง คือมันก็ไม่เชิงเป็นตัวหลักอ่ะเพราะว่ามันไซส์ลดได้มันก็อาจจะยิงกับตัวเก่าได้นะ
แต่ ตัวเก่าดีกว่ามีโอเวอร์คิว
ตัวเก่ายิงกว่าใช่
มันมีโอเวอร์คิว
ยักษ์ครับผมอีบุกินะอีบุกินะยักษ์
ไม่นะลูก
นะตัวนี้ก็ถือว่าเก่งขึ้นนะนำการ์ดจากมือของเราไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul นะในสภาพคว่ำนะก็คือ ambush นั่นแหละแต่2 gauge size ของยักษ์เราสังหารบนสนามเราทั้งหมดที่มีไซส์ดั้งเดิม2ต่ำกว่าไซส์ลดนะก็
ไอ้ใบนั้นแก้เทคยังวะ
บุกได้นะ
ออกมาแล้วแหละอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อการที่โจมตีนะครับเลือกยักษ์เราสังหารจากช่อง drop ของเราไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul
ในสภาพความ
ยักษ์เราสังหารในสภาพคว่ำนะก็คือ ambush นั่นแหละ
โคตรเก่ง
แล้วตัวมันเองก็มี ambush เองด้วย ถ้ากับว่ามันออกมาจาก ไซส์หนึ่งน่ารักน่ารักมันก็จะมีปัญหาเลย
มีปัญหาใช่
คนอื่นจะมีปัญหา นะครับ
ไม่อยากจะคุยกับมัน
นะล้นสนามนะทุกคนก็ใครอยากเห็นใบไหนก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวจะ ดูกันให้นะครับ โรคร้ายจะเป็น meta ไหม ขึ้นอยู่กับ
เห็น เทิร์นเดียวความได้อยู่นะ
ขึ้ นพี่ว่าขึ้นอยู่กับว่ามือน้องนะแต่ เดี๋ยวรอดู tier list แล้วกันนะเดี๋ยวทำ tier list ให้
เออใช
นะครับเพราะว่าค่อนข้างเห็นแล้วแหละว่ามีหลายอันเนี่ย
่
ค่อนข้างจะดีนะแต่อย่าลืมว่า tier list นี้มันอาจจะใช้ได้แค่เดือนเดียวเพราะเดี๋ยว04ก็มามันออกเดือนละชุดนะ tier เราจะเปลี่ยน meta ทุกเดือน
ทุกเดือนเร็วมาก
นะครับมันจะเร็วมากนะครับเหมือนรีบจะให้จบนะครับก็ดีเหมือนกัน
คุ้นๆมาก
ไม่ต้องเปลืองนะโอเคใบถัดไปคนนี้ ใส่ Chaos ก็ได้ใส่Legend ก็ดีนะครับพูด Chaos คนนี้ครับ
อืม
Chaos ซิลนะครับ หน้าแค่พันเดียวหลังแค่พันเดียวคิดเดียว
อืมใช่
น้องออกจะน่ารัก
น่ารัก
อยากลองจัด deck Chaos ของใหม่จังลองเลยครับผมซื้อได้เลย135 บาทครับผมมีจัดได้2สายจัดไปเลย2สายไง สายฟาร์มลอสจัวอย่างเดียวไปไม่คิดมาก
กับสายตีกองทัพอะกองทัพเทพจักรกลอะ
กับเล่นธรรมดาของเขานะครับกองทัพเจกันก็ถือว่าเก่งอยู่แล้วนะครับ นำ monster จากสนามเรากี่ใบก็ได้เข้าสู่ soul จ่าย2 gauge นะครับมีเคาน์เตอร์ครับผม call การ์ดนี้จากบนมือนะก็คือ call มาปั๊บก็จะจ่าย
เป่าหาย
cost นะก็สามารถ ดูดเป้าไม่ใช่ดูดเป้าดิเป้าหายได้นะแล้วก็หาในเรามี
เป่าหายได้
drop 10ใบหรือมากกว่าก็บวกหน้าหลัง 15,000 ไก่2คี
หมื่น ห้าแล้วบวกสองคีตัวเองมี
นะครับ
triple เลย
คือถล่มทลายจะไปเล่นกับฮานาโกะรับรองว่าสนุกแน่เพราะมันติดพูดด้วย
ขี้แตก
นะ
สามเผ่าเลยอะวีเดอร์พูดเกียออสโอ้โหย
ครับ ติดพูดได้นะครับเล่นกับห้องน้ำรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ลดจำนวนประชากรใบเชือดสุดเก่ง
รีพิน
reprint มานะครับเชือดไซส์3ก็ได้2จั่วเนาะ
เกียออสมารีพินเหมือนเดิม
ใช่ครับผมเชือดมา reprint นะ
อีกแล้วอันนี้สวยด้วย
ครับรอลง49 บาท 15 59 บาทอยู่นะ
ใจเย็นๆ
<laughs> ผมเชื่อว่าคุณจะทำนะครับทำออกมาเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่งนะครับ
มินิเกียร์ก็
นะ มินิเกียร์ก็ skeleton นะเขาเป็นกระดูก
สเกลลิตัน
นะครับปกติเขามีแบบทองอะไรนู่นแล้วไงก็เลยเป็นกระดูกบ้าง
ครบแล้วครบทุกสีนะ
ครบแล้วนะ มันบอกว่า call ได้แค่ turn ละครั้งโอ้แสดงว่าต้องเก่ง
ต้องเก่ง
เมื่อการที่เข้าสนามนะดูใบบนสุดจากกองการ์ด4ใบนำมินิเกียร์ก็
นำเกียร์ก๊อตเลยกี่ใบก็ได้
นำกีก็เกียร์ว่ากี่ใบก็ได้
โอ
ขึ้นมือ
้
ขึ้นมือโอ้โหถ้าเปิดเจอหมด
ขอแค่ ขอแค่ติดชื่อเกียร์ก็
ใช่แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีแอดมินคนหนึ่งนะเขา
เอาไปเล่นมินิเกียร์ก๊อตแล้ว
<laughs> มีช่องหนึ่งแน่นอนเดี๋ยวรอดูนะครับว่าช่องไหนเพราะเขาเล่นอยู่คนเดียวนะทั้งโลกนี้มินิเกก็อตนะครับ
ไปเล่นมินิเกียร์ก๊อต
ไม่อ่านแล้วกันนะเพราะว่าโบประมาณ ปีศาจยิงอันนี้รีมาใน art ใหม่นะครับ
ดีมา art ใหม่สวยแต่ชอบ art foil เก่ามากกว่าที่
สวัสดีคนดูประมาณ6 ล้านคนนะที่กำลังชมอยู่นะฮะ
โว้เยอะจัง
นั่นแหละเยอะมากอยากลองจัดยังไม่มีคอมเมนต์ใหม่ มาเทพยักษ์สาโอเวอร์เทิร์นนะโกจิมารุนะครับหลังจากที่หายไปก็จะหายไปตลอดกาลเหมือนเดิม
โกจิมารุ เฮ้ยได้ใส่
เอานะ ไม่น่ามาแล้วก็ไม่ได้ใครจัดเพราะว่าของเก่าหายากนะครับเจอคนจะเล่นเนี่ยต้องใจรักมั่งเก็บตั้งแต่2ปีที่แล้วอ่ะ
ชุดแรก
<laughs> ต้องเก็บตั้งแต่2ปีที่แล้วนะมานำ monster บนสนามเราเข้าสู่ soul แล้วก็จ่าย 2 gauge ครับ
สองใบ นำสองใบเข้าโซ
2ใบนะเมื่อเราไล่การเวทนะครับจะจบ turn นี้เราได้ triple แล้วก็ได้ counter counter คือตีกลับเด้งกลับได้นะแล้วก็มี
และเคาน์เตอร์
overturn นะครับในระหว่าง attack ของเราทิ้งการ์ดจากมือ1ใบนะจบ turn นี้ การ์ดทุกใบบนสนามโจมตีได้คือได้อะใช่ไหม
ชาโดไดใช่แจกชาโดไดทั้งหมดแล้วก็บวกคีโคตรโกง
แจกได้และบวกคีหนึ่ง รับรองอาโทล่าถูกใจกับใบนี้
เรือลบบวกคีเหรอ
นะครับ
คอมเมนต์บอกนินจาตัวใหม่เก่งสุดยอดเลยพี่
ใช่สุดยอดเลยบอกเลยว่าไอตัวนี้นะคือเอามาเล่น
ใช่แล้ว
anti อาโทล่าได้นะ
เออ
ไอเนี่ยเล่น anti อาโทล่าได้นะถ้าคุณคิดว่าในงานมันออกเยอะคุณก็เอาไป anti นะแต่คุณจะโดนเคออสไลเทตบก่อนที่จะไปถึง นะแล้วคนนี้นะครับเรียกได้ว่ามันนานมาก เขาจะได้กลับมาเล่นนี่น่าจะชุดสุดท้ายของเขาหรือเปล่า ไม่
มี
มี
อีกยังมีอีกยังมีอีกใช่ใช่
RB ใช่ไหมมี RB นะยังไม่จบของเขานะครับกับลูกพี่โอเวอร์เทิร์นแห่ง พระเพลิงนี่ดูเอลเยเกอร์ไดนาไมต์ไข่โทชิกิ
เขาเพลิง ไดนาไมต์ไข่
อ๋อไม่ใช่เอเลนเยเกอร์นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
น่านี่
คือใหญ่เหมือนกันนะครับใหญ่เหมือนกันแต่ใหญ่แล้วมันเก่งยังไงนะครับบอกว่า
ใหญ่เหมือนกัน
วางทัพลูกพี่ราชามังกรและกองทัพจักรพรรดิ
หรือกองทัพ
หรือโอเคบนสนามเรา1ใบจ่าย3 gauge มีเคาน์เตอร์นะครับหากใน turn นี้สั่งการโจมตี3ครั้งหรือมากกว่าเราสามารถ call การ์ดนี้จากมือโดยจ่ายกับ cost คือเราต้องรับก่อนใช่ไหม3ที
ไม่เราตีไป3 ครั้งไง
แล้วก็ call มาเพิ่ม wave
ใช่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 
โอเค พอตัวนี้มันบอกว่าวางทับโอเคอยู่มีว่า turn บอกว่าในระหว่าง Attack Phase ของเรา จ่าย life เดียวนะครับจนจบ turn นี้นะครับการ์ดนี้ได้รับ critical +1และการนี้โจมตีโดยไม่ใช่ link attack ห้ามยกเลิกก็คือ
เดี๋ยวห้ามยกเลิกห้ามลด ห้ามยกเลิกห้ามลด <laughs> ต้องรับอย่างเดียว
ตีโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไปคือเล่นกับไดนาไมต์ได้อย่างที่พูด
เออโคตรเก่ง
นะเพิ่ม wave ทำ OTK FTK เอ้ย OTK
OTK ถูกแล้วพี่
FTK ไม่ได้นะครับอันนี้ก็หอกใหม่นะครับหอกใหม่
ดาบ
นะดาบนะครับ ตัวนี้
เนี่ยเล่นกับเอลกิโอเต้นี่ลุงเอลเนี่ย
พี่จัดเยเกอร์หน่อยโอ้โหพี่ไม่มีอะไรแล้วนะคือขายไปแล้วนะทุกคน
มันหายไปไหนหมดแล้ว
มันจริงๆคุณพี่นัทมีนะแต่ว่าคุณพี่นัทเขาขายไปแล้วนะในราคาบ้านระเบิดนะครับ
ย่อมเยา
ราคาย่อมมากนะครับไม่อยากเชื่อ
อ๋อ
โล่ใหม่
มี โล่ใหม่นะ
เล่นกับลุงเอลใหม่อีก
เล่นกับ เขาเรียกว่าไงนะสายแล้วก็จนภัยกับสวินก็ได้นะโอ้ติดโล่ด้วยเผาโคตรเยอะ
อัศวินนักผจญภัย
มีตั้งพลังจนตั้งศูนย์ไงคุณไม่เคยเห็นผู้กล้าโล่เขาเอาโล่กระแทกหน้าได้อะ
แต่โล่นี้บอกถ้ามีดาบมันจะตี10,000นะ
<laughs> เพิ่มพลัง
มีคอมเมนต์ว่าพี่ๆจัดเลดเยเกอร์ให้หน่อยครับ
นั่นแหละครับผมไม่มีของเลยไม่รู้จะทำยังไงนะ
ยากหน่อยแหละ ไม่มีของ จน
ไม่มีของคือมันเก่าจัดเดี๋ยวผมไปเป่าหูแอดมินท่านหนึ่งแล้วกันให้เขาจัดให้นะ
ใบนี้ใช้ยาวจริงๆ
แบ็กเวกาโลนะครับใบนี้คุณนามิดาไม่เอานะครับ
เอาดิของโคตรเก่งไง
สามารถ คอมเมนต์มาได้
อีกคอมเมนต์เขาบอกว่าจะมี list Chaos จัดของใหม่ไหมครับ
มีครับผมเดี๋ยวผมจะขโมย
มีฮะ
list น้องเขาตอนนี้เลย
ใช่อยู่ตรงกันข้ามมันเลย
<laughs> อยู่ตรงหน้าเราแล้วตอนนี้เราพร้อมแล้ววันนี้นะฮะ
Yes
ทำลาย monster มังกรดำ1ใบแล้วได้เทคนะครับก็คือนำใบบนสุดจากกองการ์ด3ใบ
เข้าเกียร์
ก็ได้ gauge ได้3ใบแล้วก็
หากมีเซตอยู่ฮิว3
โคตรเก่ง
โคตรเก่งอ่ะ
ดีมากเป็นใบสับที่ดีและใบนี้ก็เป็นใบดีอีกใบนะครับสำหรับแจ็คไนท์แจ็คไนท์อาร์มเจ
ดีกว่า Chaotic Pain โคตร
อวาลัน
โคตรอวย
นะครับ หากการ์ดใบนี้อยู่ใน soul แจ็คไนท์บวกหน้าหลัง 2,000 นะครับนะที่ผ่านมายังไม่มีแบบนี้นะครับไอ้บวกหน้าหลังมันมีแค่บวกหลังแต่บวกทีละพันนะครับเมื่อก่อนนะครับแต่ก็เมื่อกี้ที่เข้าสนามถ้ามีแจ็คไนท์อยู่ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกจั่วหนึ่งหรือได้ gauge หรือได้ life นะครับนะ ก็ถือว่าเก่งมาก จะ comeback หรือเปล่านะต้องมารอดูกับแมนทิสชายเวเสริมอาโทราอีกหนึ่งใบนะครับเรียกได้ว่า
ใช่แล้ว
คืออาโทราพี่ว่าตอนนี้มันมีโอกาสที่จะ
เห็นจนจะอ้วกแล้วนะ
comeback สุดๆแล้วล่ะนะมันใกล้ถึงช่วงมันนะพี่รู้สึกนะ
ใช่ใช่ใช่
แมนทิสชายนะมันบอกว่าได้ถ้าเรา ได้ระหว่างการโจมตีของคู่แข่งและเรา
เมื่อคู่แข่งตีมา
คู่แข่งตีมาแล้วก็เรามีพิซึมอยู่บนสนามนะก็ยกเลิกตี จากนั้นเราสามารถนำการ์ดใบบนสุด เข้าสู่ soul monster size 3นะครับถ้านำเข้าก็ได้ life ได้จั่วแล้วก็พิซึมดราก้อนที่มีการ์ดอยู่ใน soul ก็จะไม่ถูกถอดด้วย
อืม
การถอดนะครับ ก็นำทั้งหมดขึ้นมือไปแล้วกันนะ <laughs> นำทั้งหมดขึ้นมือไปแล้วกัน
ใจเย็น
วันนี้ก็ตัวเสริมของ deck Golem นะ เอาไปเล่น Golem ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูใบไหนน่าสนใจใบนี้น่าสนใจ
มีคนขอ list ให้จัดด้วย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ list โกเลม
ไอ้นี่มัน deck เล่นคนเดียว
เล่นคนเดียวเล่นหน้ากระจก
deck เล่นหน้ากระจกนะครับ คือแบบคือมันเน้นแบบบุกขี้ขี้ขี้แล้วก็แจกทุกตัวแบบตีเดี่ยวห้ามยกเลิกอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องหน้ารับอย่างเดียวหน้าสั่นอย่างเดียว ถ้าเริ่มก่อนก็มีโอกาสชนะได้เลย ขอดูอันนี้นิดนึงเพราะว่ารู้สึกใบนี้จะเป็นตัวปัญหานะ Infection Hazard
ปัญหาจริง
นะครับนะคนคุณนุนั่นเองฮาซา
ไอ้นุเออไอ้นุ
ใช่ เวทโรคร้ายไม่สามารถถูกยกเลิกได้เท่ากับ World Pandemic โดนตัดไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็เมื่อเราไล่เวทเลือก monster หรือ item โรคร้ายบนสนามเราไม่เกินหนึ่งใบ ไม่เกินหนึ่งใบนะครับนำใบบนสุดจากกองการ์ดเรา
โม่ท็อปถ้าเป็นเวทโลกร้ายเอาเข้าโซไปนั้นเลย
นั่นแหละง่ายดี ก็เท่ากับว่ามาเติม soul ได้เร็วขึ้น นะ ยักษ์รอบก็ ใช้ได้นะครับแต่คุณทอดทิ้งไปแล้วนะ
ใช่แล้ว
ยูโททมิน บุปผาเพลิงคมดาบม่วง
ไปดิ
นะครับแต่รอบๆเป็นสีทองนะ
เป็นลม
รอบๆเป็นสีทอง นะจ่ายเกตจ่ายเลือดนะสวมใส่มันนะครับการนี้โจมตีตีข้ามกลางเราแล้วก็
ตีข้ามกลางได้ ไม่ถูกทำลายไม่ถูกทำกลับขึ้นมือ
ไม่ถูกระเบิด ไม่ถูกระเบิดไม่ถูกนำกลับขึ้นมือนะ ด้วยความสามารถนะ
เมื่อทำการ
เมื่อเราจะทำการคอยักษ์
ลดเกต
โอ้นี่คือยักษ์รอบนี้โดดกันสนุกเลย นะครับ
และเกตก็จะล้นแล้วไม่รู้จะเอาไปไหน
แล้วมาถึง Chaos One Scale อะไรสักอย่างเนี่ยชื่อยากเกินจ่ายเกตจ่ายเลือด
ไอตัวนี้ คิริชอบใช้นี่
หน้าหมื่นหลังหกนะครับเมื่อการ์ดนี้ออกจากสนามโดยคู่แข่งนะเราสามารถทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบเพื่อยังอยู่บนสนามนะเมื่อการได้โจมตีนะครับหากบนสนามเรามีเซตเดิม3หรือสูงกว่า2ใบก็ได้
โดนยอมแล้ว
triple ไอ้นี่ Chaos War โล่น่าเกลียดอีกใบ
โล่น่าเกลียด
นะครับยกเลิกการโจมตีนะ ได้ gauge ได้ life และหากมี Chaos อยู่2ใบก็ได้จั่วนะครับและการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ Chaos ค่อนข้างจะ ของกันมันดีอ่ะ
ของกันมันดีมาก
แล้วก็ใบนี้เฮ้ยมันคุ้น
รีพิน
มันคุ้นโอ้โห
พอรอบที่แล้วมันเขียนเทคผิด
โอ้นี่ด้วย
มันเขียนเทคผิดทั้งคู่อะ
เท่ากับ แต่จริงๆการ์ดเทคเก่าก็ยังได้ใช้
ได้ใช้ใช่
มันคุ้มๆเลยนี่ทั้ง Chaos ทั้ง
เออสองบัดดี้นี่วะ
มันคุ้มคนเดียว
ก็เอาน้ำไหมอะเมื่อกี้ไม่ได้เอาเหรอน้ำ10 บาทเหรอ
โอเคมาดูหลังกล่องกันดีกว่า
ไม่ป้าได้เขียนเอาไว้เดี๋ยวป้าจะไปสวนแล้ว
มาดูหลังกล่อง
ใบที่หนึ่ง
มาครับผม
ไม่นั่งละคะ
แบบช้าๆ
จะลุยกันทีละใบ
รีลีสที่คุณว่าสองใบจะได้จริงไหม
แน่นอนเปิดมาใบแรกครับผมปั๊บ
คีออส เอาไปขายไป
Chaos Gear สวย
มีใบหนึ่งคุ้มครับผมบอกเลย
สวย
ได้ใช้นะ
ได้ใช้อะ
ใครสนใจนะครับทักมาเลยครับตอนนี้เลย
ใบ50
<laughs> อุ้ยใจเย็นๆคุณเดี๋ยวไปดูราคาตลาดแล้วคุณจะระเบิดคุณจะ
ใบละ100เห็นแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เยอะ อาโตราอีกแล้วมันจะมาอีกใช่ครับมันจะมาอีก
ตอนแรกกะว่าจะเอาไปแจกน็อตนะเนี่ยแต่น็อตเขามีครบสีอะ
โบ โอ Chaos อีกแล้ว
โอเคเอาสองใบ
นะครับ Chaos 2ใบนะ
มีใบรู้สึกน่าจะเป็นหน้ากล่องมั้ง
สวยสวยสวย
เฮ้ย
ปั๊บ
เฮ้ย
ใบสุดท้าย
ไอ
2 ใบ
ดาบลีลีกูอยู่ไหน
ใบสุดท้าย
เออ
เกลือ
ไม่เป็นไรคุณนามิดะหน้าตาซึนนะครับก็หลังแดงก็ไม่แย่มากนะครับคุณนามิดะน้ำตาซึมนะครับ
ไอ้
นะโอเคก็
กูต้องไปซื้อแยกอะ
อันนี้3 ใบเดี๋ยวไปขายแยกแต่ถ้าใครสนใจก่อนก็ทักมาได้นะเพจก็ได้ Discord ก็ได้นะครับเดี๋ยว
200 บาทได้ทั้ง 3ใบจบ
ก็ ตัดสินใจกันนะประมาณนี้นะครับใครอยากเห็นอะไรก็บอกมานะครับนะก็บอกมาตอนนี้เลยนะก็ประมาณนี้สำหรับ
ขาด
ชุด SP นะครับ ชุดปลุกผีในตำนานนั่นเองนะใครก็ ไปลองสนอ่ะทักมาเลยครับผมทัก Discord มาได้เลยนะแอดมินคนไหนก็ได้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวก็ว่ากันนะใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Acapital ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว
บัตรกูอยู่ไหน
นั่นไงบัตรคุณหลังแดง
อยากได้ขอบทอง ขอบทอง
ไม่ใช่อะไรนะคือ
เอาไว้เกียร์เกียร์
เดี๋ยว
อย่าหาทำพี่เกียร์ก็
คุณแน่ใจว่าต้องการอยู่